เลยนะครับอ่า ดีใจจังเลยนะครับอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับอ่ามาจากช่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม วันนี้เป็นโอกาสดีจริงๆนะครับกับพ่อควานนะครับที่ได้ทักทายแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะครับ อ่ามาจากช่องใหญ่ๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม อ่าขอบคุณมากๆนะครับที่เมตตานะครับผม อ่าวันนี้ก็เหลืออีกสิบตะกร้าสุดท้ายนะครับอ่าสิบตะกร้าสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับผม อ่าคุณนิชา ทักค่ะ คุณนิชาทักค่ะ โอ้คุณนิชาหรือครับผม อ่าก็ขอขอบคุณนะครับคุณนิชานะครับผม อ่าจัดของนิชาทับหรือยังครับสิบตะกร้า อ่ายังเหลืออยู่สิบตะกร้านะครับอ่าใช่คุณพี่นะครับ อ่าคุณพี่บ้างคุณพี่คนไหนบ้างน้อนี่ อ่าคุณณลินช่วยแจ้งมาด้วยนะครับจัดของคุณนิชาหรือยัง สิบตะกร้า ผมก็ไม่รู้เนาะคนไหนเนาะคนชื่อนิชานะครับผม เพราะว่ามีอยู่อ่าชุดใหญ่ๆนะครับ มีแต่ชุดใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้อ่าคุณพี่ท่านแรกก็ สี่ตะกร้าหนูสิบตะกร้าเลยเนาะ ครับผมคุณพี่อะไรนะครับอ่ามาจากช่องอ่าแม่แสงเดือนนะครับผม อ่าพี่อิน ใจดีมากครับพี่อินนะครับผม อ่าพี่อินต่อมาก็ อ่าคุณพี่จูนสิบตะกร้านะครับผม อ่าแล้วต่อมาก็คงจะเป็นอ่าของคุณพี่อ่า อ่าคุณพี่อินสิบตะกร้าอ่าคุณ เรียกเรียก สิงก็ได้นะครับพ่อก็ว่าเอาเรียกกิ่งก็ได้นะครับโอ้คุณกิ่งใช่ไหมครับผม อ่าแต่คุณอ่านิชานี่มาที่หลังสิบตะกร้าใช่ไหมครับ เออ คุณอินพี่จูน คุณอินพี่จูน อ่าพี่กิ่ง อ่าก็คงจะเป็นท่านนี้แหละครับสุดท้ายจริงๆนะครับ
ปิดแล้วเลย
อ่าคุณ อ่าคุณ คุณนิชานะครับอ่าคุณนิชา ทับนะครับสิบตะกร้านะครับสิบตะกร้าสุดท้ายใช่ไหมครับคุณนรินทร์ คุณนิชาพัฒน์ ก็คือพี่กิ่งอ้าวอีกแล้วใครเนาะ ใครเนาะคุณนรินทร์มีคุณอินคุณพี่จูนคุณพี่กิ่งใช่ไหมครับผม ใช่ค่ะอ่าโอเคงั้นจัดเลยนะครับ
ครบพอดีเป๊ะเลย
อ่าจัดเลยนะครับผมคนละสิบตะกร้านะครับนี่สิบตะกร้าสุดท้ายแล้วนะ